สวัสดีครับ พบกับผมดีเจหนุ่มครับ วันนี้มาทำหมูโค้วสูตรดีเจหนุ่มกันนะฮะ เดี๋ยวเตรียมวัตถุดิบกันเลย หมูสามชั้นหกขีดนะครับ หมูสามชั้นนะฮะ แล้วก็เป็นซี่โครงหมูอีกหกขีดนะครับ แล้วก็ นะฮะเทคนิคในการหั่นหมูนะครับ ก็ ฝั่งนี้จะหั่นยากนะครับ เรามาแนะนำฝั่งนี้ครับ ฝั่งฝั่งนี้เราก็จะเห็นเป็นท่อนๆนะครับ แล้วก็หั่นพอดีคำเลยนะครับ พอหั่นเสร็จก็ใส่ในภาชนะนะครับ ส่วนหมูสามชั้นนี่หั่นชิ้นใหญ่ๆไปเลยฮะ เดี๋ยวเราต้องเคี่ยวนะครับ วัตถุดิบในเครื่องเทศมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ มีอะไรกันบ้างนะครับ เป็นเม็ดนะฮะ ลูกลูกผักชีนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ลูกผักชีแล้วก็เม็ดพริกไทยอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ข่าหั่นเป็นแว่นๆนะครับ แล้วแต่ชอบเลย ชอบสมุนไพรก็ใส่เยอะๆ กระเทียมสองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยรากผักชีอีกสองช้อนโต๊ะนะครับ ชอบมากชอบน้อยใส่กันไปเลยฮะ อันนี้ไม่ได้ ตายตัว อ่ะโขลกกันเลยครับผม โขลกเสร็จแล้วครับ นี่ฮะ เป็น เครื่องเทศ ที่เน้นสมุนไพร หอม หอมมากเลยครับ เดี๋ยวเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวมาดูกันครับ สวัสดีครับ
การที่เรานำหมูสามชั้นมาต้มก่อนนะครับ
Wow!